เอาเรามาต่อกันใหม่ นะก็ตะกี้นี้ก็พูดเพลินเลยเวลาไป5 นาทีก็ไม่อยากให้เลย5 นาทีเพราะมันเอา ไอ้วิดีโอที่ทำเอาไว้เนี่ยไปลงในถ้า TikTok นะเขาให้ถึง10 นาทีถ้า LINE เนี่ยเขาตัดแค่5 นาทีมันก็จะขาดช่วง ถ้าเป็น YouTube ก็ไม่เป็นไรพูดเป็นชั่วโมงก็น่าจะได้ แต่ Facebook เนี่ยก็พอได้นะแต่ว่ามันก็ไม่มาตรฐาน ถ้ามันไปลงไอ้แบบที่เรียกว่าเป็นหนังตัวอย่างมันได้แค่เท่าไหร่26 วินาทีหรือเท่าไหร่เนี่ย ไม่กี่วินาทีละมันก็ตัด เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามที่จะพูดไม่ให้ไม่เกิน5 นาทีแต่มันก็เกินเผลอเกินไปจนได้ละ แล้วก็มาพูดใหม่กันเนี้ยคราวนี้มาพูดถึงเรื่องให้ฉันพิสูจน์ความเชื่อของเขาเพราะเขาจะทำให้เราเห็นละ นะ ในเมื่อเทพมาทรงร่างแล้วก็เทพนะท่านภาษาชาวบ้านก็คือผีเข้า อันนี้ก็ คนเขาเคารพนับถือหน่อยก็เป็นเทพทรง ผีเข้าเจ้าทรง ก็คือเจ้าพ่อฟ้าห้ามที่ว่า เป็นเจ้าพ่อที่มาจากทาง นะก็อยู่ที่ลับแลอุตรดิตถ์นั่นแหละ คราวนี้ชนลับแลเนี่ยพื้นฐานเดิมก็มาจากเชียงแสนคือจังหวัดเชียงรายนะ สมัยก่อนนั้นรัชกาลที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเขาก็ นะอพยพกันมาตาม ที่เขาพากันมาอพยพมาจากทางเชียงแสนหมู่บ้านหนึ่งก็มาอยู่ที่ลับแล และอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ถึงมาจากเชียงแสนมาอยู่ที่น้ำอ่างที่อุตรดิตถ์ที่ข้าพเจ้าอยู่สังกัดตำบลน้ำอ่างมันก็จะเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องที่มาจาก ทางเชียงแสนด้วยกัน ทีนี้ทางลับแลเขาก็มีประเพณีก็คือนับถือเจ้าพ่อฟ้าห้าม นะซึ่ง เป็นประเพณีของชาวเชียงแสนเจ้าพ่อฟ้าห้ามเนี่ยอยู่ทั้งเขตนั้นพอเขาย้ายมาอยู่ที่ลับแลอุตรดิตถ์เนี่ย เขาก็เอาประเพณีนั้นมาก็ตั้งเป็นศาล เจ้าพ่อฟ้าห้าม ตามประวัติย้อนหลังเนี่ยเราได้ไปคุยกับเจ้าพ่อฟ้าห้ามเขาบอกว่าในอดีตชาติเคยเป็นเพื่อนกัน นะผัดกันบางทีเขาก็เป็นครูเราบางทีเราก็เป็นครูเขาสลับกันไปสลับกันมานะก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน เหมือนกับพญาพิชัยนะเคยไปคุยด้วยท่านก็บอกว่าพอท่านเห็นเราปุ๊บเราเป็นพระนี่เราไปเยี่ยม พวกทรงนะ เขาก็บอกว่าก็เรานี่ชื่อท่านกายสิทธิ์เคยเป็นเพื่อนร่วมรบกันมาในสมัย ที่ท่านเป็นพญาพิชัยเพื่อนร่วมรบก็คือเราอาจจะเป็น นะเพื่อนร่วมงานก็ดีหรือว่าลูกน้องก็ดีเนี่ย <laughs> มันเป็นเพื่อนร่วมรบกัน นะก็ทักทายปราศัยกันอย่างดีเวลานั้นขนาดเราไปหาเนี่ยขนาดเหล้าเลิกเนี่ยเขาเลิกหมดเลยเขาหยุดทันทีเลย เขาเห็นว่าเราเป็นพระ เราก็ชอบนะไปคุยกับพวกเทพทรงเนี่ย จะเรียกว่าเป็นผีไหมล่ะอย่างเงี้ย แต่นี่มันยังไม่ได้เห็นด้วยตาเด็กนี้อย่างเจ้าพ่อฟ้าห้ามเนี่ยเขาก็พิสูจน์ให้เราเห็นเลย พิสูจน์ถ้าเรามีความเชื่อแล้วเขาจะถ่ายทอดให้เราไอ้พวกบารมีเนี่ย นะคราวนี้ เขาสอนให้เราพูดภาษาเทพนะแต่เราตอนหลังเราก็พูดได้จนแต่ไม่เข้าใจความหมายแล้วพูดมาเป็นภาษาเทพ ให้เราเคี้ยวก้อนหินเราเคี้ยวได้ พอเราเคี้ยวได้พวกเขาก็ถ่าย ค่อยๆถ่ายพลังภายในให้ไล่ตั้งแต่หลังขึ้นไปเลย จะช่วยรักษาตาที่สั้นให้ เราเคลี้ยงแว่นทิ้ง เราเคลี้ยงเข้าไปในป่ายกากลัวแย่นแว่นแตกแล้วก็ไล่ตั้งแต่หลังขึ้นมาใช้พลังภายในไล่เหมือนหนังจีนเลยมันก็มีความรู้สึกวุบวุบวุบที่ใส่แผ่นหลังขึ้นมาทรวงอกแล้วก็มาขึ้นมาที่หัวมันเหมือนสายตานี่เราหายสั้นทันทีเลย แต่ว่าก็ไม่นาน ไม่ถึงไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่ไม่ หลังจากแยกทางกันไปแล้วเนี่ยสายตาเราก็กลับมาเป็นอย่างเดิมก็เรียกว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แต่ที่พิสูจน์ก็คือว่าในระหว่างที่เขา นั่นนะความเชื่อเราถึงแล้วก็ให้ดูหลอดไฟ ปรากฏว่าหลอดไฟที่เปิดสว่างอยู่มันมีกงจักรหมุนรอบ แล้วก็เขาก็ชูมือไปในอากาศแล้วก็หมุนหมุนหมุนทำหมุนน่ะ มันมีกงจักรรอบมือก็ประมาณรัศมีประมาณวาหนึ่งก็คือเป็น รวมแล้วก็เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 วาน่ะนะทั่วห้องนะ มันเหมือนเป็นแสงสีรุ้งเลยโอ้โหเป็นเหมือนกับกงเกวียนกงล้อธรรมจักรหมุนรอบเขา นะเขาก็ทำให้เราเห็นได้ นะมองดูพระอาทิตย์ในบางทีเขาขึ้นไปลำบนแท่นไอ้มานั่งยาวๆอ่ะนะ พอเขาเราก็ดูที่ดวงอาทิตย์นะมันเหมือนเป็นแขนใสๆช้อน อย่างนี้จะเรียกเห็นผีหรือเปล่าก็ไม่รู้ลืมตาเห็นด้วย